สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ชมเข้าสู่ทันโลกกับที่นี่ThaiPBS พบกับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะ นอกจากจะติดตามสดๆกันทางหน้าจอทีวีแล้ว คุณผู้ชมติดตามกันได้สดๆทาง Facebook Live นะคะ อย่าลืมกดไลค์และช่วยกัน Subscribe และช่วยกันแชร์ด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะสำหรับประธานาธิบดีโจไบเดนคงรู้สึกว่าถูกตามหลอกหลอนไม่น้อยเรื่องการตัดสินใจถอนทหารออกมาจากอัฟกานิสถาน และยิ่งได้เห็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐและบรรดาผู้นำเหล่าทัพ ชี้แจงเรื่องนี้ต่อคณะกรรมการวุฒิสภาของสหรัฐแล้วก็ได้ระบุถึงเรื่องนี้ทำให้เป็นเสมือนปมการทิ้งระเบิดระลอกใหญ่ให้กับประธานาธิบดีโจไบเดนเรื่องของการตัดสินใจไม่ส่งทหารเข้าไปประจำการ สองพันห้าร้อย นายนะคะ โดยผู้นำเหล่าทัพบอกว่าได้เคยให้คำแนะนำไว้แล้วเรื่องนี้คุณพงศทัศน์สุขพงศ์เข้ามาประเมินสถานการณ์ค่ะ โจไบเดนเองก็คงจะนึกไม่ถึงนะคะว่าต้องเตรียมตอบคำถามหรือว่าจะต้องเผชิญแรงกดดันเรื่องนี้ไปอีกนานทีเดียวนะคะ
แน่นอนนะครับผู้นำเหล่าทัพสามคนเองเนี่ยก็เป็นพวกของโจไบเดนด้วยนะครับคอยให้คำแนะนำต่างๆแต่สุดท้ายคำให้การต่อสมาชิกวุฒิสภากลายเป็นเข้าเนื้อโจไบเดนซะเองอันนี้ก็ถือว่าตกที่นั่งลำบากมากทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับการให้ข้อมูลต่อคณะกรรมาธิการกิจการทหารวุฒิสภาของสหรัฐของบรรดาผู้นำเหล่าทัพสามคนเรียกได้ว่าส่งผลกระทบต่อโจไบเดนโดยตรงนะครับทั้งสามคนมีใครบ้างให้คุณผู้ชมดูกันก่อนนะครับคนแรกก็คือลอยออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐนะครับคนที่สองคือพลเอกมาร์คมิลลี่ประธานคณะเสนาธิการทหารร่วมและคนสุดท้ายคือพลเอกเคนเนตแมคเคนซี่ผู้บัญชาการกองกำลังประจำภูมิภาคเอเชียกลางและตะวันออกกลางทั้งสามคนไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับการถอนกำลังทหารออกจากอัฟกานิสถานเมื่อช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับหลังจากที่กลุ่มตอลิบานสามารถยึดครองอัฟกานิสถานได้สำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็นำไปสู่การล่มสลายของรัฐบาลอัฟกานิสถาน มีอยู่ช่วงหนึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้ข้อมูลต่อคณะกรรมาธิการอย่างตรงไปตรงมาครับ
We helped build a state, Mister Chairman, but we could not forge a nation. The fact that the Afghan army that we and our partners trained simply melted away, in many cases without firing a shot, took us all by surprise, and it would be dishonest to claim otherwise. That's correct, Chairman. You, you certainly would have to do.
ขณะที่พลเอกมิลลี่ก็
Uh, they would be manifesting onto airplanes.
ยอมรับนะครับว่าการถอนทหารออกจาก อัฟกานิสถานนั้นเป็นความล้มเหลวในด้านยุทธศาสตร์ครับ
They and our commanders exceeded all expectations.
Record uh, lengthy statement uh, was uh, covered off oral brief.
Would you use the term extraordinary success for the for what took place in August in Afghanistan?
That's the non-combatant evacuation, and I think one of the other senators said it very well. It was a logistical success, but a strategic failure.
แต่มันมีช่วงหนึ่งครับคุณผู้ชมที่พลเอกมิลลี่ดูเหมือนจะทิ้งระเบิดลูกใหญ่เกี่ยวกับการให้คำแนะนำในการคงกำลังพลเอาไว้ในอัฟกานิสถานครับ
My assessment was uh, back in the fall of twenty, and it remained consistent throughout, that uh, we should keep a steady state of twenty-five hundred, and it could bounce up to thirty-five hundred, maybe something like that, uh, in order to move toward a negotiated, gated solution.
ทำไมถึงเป็นการทิ้งระเบิดลูกใหญ่ที่มาที่ไปเป็นแบบนี้นะครับ คือการให้สัมภาษณ์ของผู้นำสหรัฐกับ เอ บี ซี News เมื่อช่วงกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ดูเหมือนจะไปเป็นคนละเรื่องคนละทิศคนละทางเลยนะครับ ตอนนั้นผู้ดำเนินรายการของ เอ บี ซี News เนี่ยถามผู้นำสหรัฐว่าที่ปรึกษาของท่านเคยแนะนำให้คงทหาร สองพันห้าร้อย นายเอาไว้ในอัฟกานิสถานหรือไม่ คำตอบก็คือไม่เคยมีใครพูดกับผมแบบนั้นเท่าที่ผมนึกออกนะครับ นี่เป็นคำตอบของประธานาธิบดีโจไบเดนเกี่ยวกับเรื่องนี้
Hi. Okay. Well, let me give you a full, a couple of specifics from the actual transcript, because I know it's been shorthanded a bit,
เรื่องนี้ก็ เลยร้อนไป ถึงโฆษกทำเนียบขาว
no malintent, but
ที่วันนี้ต้องมา อธิบายนะครับว่าประธานาธิบดีใน
uh, the question asked by George Stephanopoulos was, but your mili- top military advisors warned against withdrawing on this timeline.
ฐานะผู้บัญชาการ ทหารสูงสุด จะเป็นผู้ตัดสินใจในท้ายที่สุดไม่ว่า จะมีใครแนะนำ
They wanted to keep about twenty-five hundred troops.
อะไรมาและหากสหรัฐยัง ขืนคงกำลังพลเอาไว้ในอัฟกานิสถานก็คงจะต้องต่อสู้กับกลุ่มตอลิบานแล้วก็ต้องส่งกำลังไปเสริมครับอีกคนหนึ่งที่มีบทบาทในฐานะคณะ
The president said, no, they didn't. It was split.
กรรมาธิการก็คือกุลดาแทม
Just under D O D, but also the state.
มี่ดักเวิร์ธสมาชิกวุฒิสภาจาก
Um, I'd like to change, uh, uh,
พรรคเดโมแครตนะ ครับ
shift gears a little bit and talk about Mark Frerichs.
วันนี้เธอได้ เรียกร้องให้จัดทำการทบทวนบทบาท ของสหรัฐ
Um, our military operations have ended and deployed and
ในอัฟกานิสถานเพื่อ เป็นบทเรียนให้กำลังพลรุ่นหลังด้วยครับ
veteran of the U S Navy. Mister Mark Frerichs is still being held hostage. After investing two decades, nearly two trillion dollars, and most importantly, the lives of almost twenty-five hundred of American troops, our nation must conduct a thorough and honest review of the United States government's involvement in Afghanistan since the September eleventh, two thousand and one terrorist attacks. For the sake of current and future generations of warfighters,
ได้เห็นบทบาทของหลายๆคนเลยนะครับคุณณัฐาคุณผู้ชมปฏิเสธไม่ได้ว่าการให้ข้อมูลของบรรดาผู้นำเหล่าทัพในครั้งนี้ก็คงจะบั่นทอนความน่าเชื่อถือของประธานาธิบดีไบเดนไม่น้อยทีเดียวครับ
แต่อีกด้านหนึ่งนะคะคุณพงศทัศน์การปรากฏตัวของบรรดาผู้นำเหล่าทัพในการชี้แจงต่อคณะกรรมการกิจการทหารของวุฒิสภาก็ส่งผลต่ออดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ด้วยใช่ไหมคะ
อาจจะเรียกว่าส่งผลกระทบต่อประธานาธิบดีถึงสองคนด้วยกันนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งพลเอกมิลลี่เนี่ยชี้แจงข้อมูลเกี่ยวกับการยกหูโทรศัพท์ถึงประธานคณะเสนาธิการทหารร่วมของจีนนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เคยมีความกังวลต่อพฤติกรรมเอาแน่เอานอนไม่ได้ของอดีตผู้นำสหรัฐในช่วงโค้งสุดท้ายของการดำรงตำแหน่งเรื่องนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรเดี๋ยวชวนคุณณัฐาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ถูกนำมาเปิดเผยครั้งแรกในหนังสือที่ชื่อว่า Peril หรือว่าอันตรายนะครับเขียนโดยบ๊อบวูดเวิร์ดและโรเบิร์ตกอสตานักข่าวชื่อดังของ Washington Post ครับรายละเอียดตอนหนึ่งในหนังสือเนี่ยระบุเอาไว้ว่าพลเอกบิลลี่ได้ติดต่อกับพลเอกหลี่จั่วเฉิงถึงสองครั้งเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมปีที่แล้วก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอีกวันหนึ่งก็คือ แปด มกราคมที่ผ่านมาภายหลังจากที่กลุ่มผู้สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์บุกโจมตีอาคารรัฐสภานะครับนอกจากนี้พลเอกมิลลี่ก็ยังคุยกับแนนซี่เพโลซีประธาน สภาผู้แทนราษฎรด้วยนะครับเกี่ยวกับแนวทางป้องกันไม่ให้อดีตผู้นำสหรัฐสั่งปล่อยอาวุธนิวเคลียร์เพโลซี่เนี่ยบอกในช่วงหนึ่งบอกว่าคุณก็รู้ว่าโดนัลด์ทรัมป์เป็นคนเสียสติเสียสติมานานแล้วนะครับฝั่งพลเอกมิลลี่ก็ตอบไปว่าผมเห็นด้วยกับคุณในทุกเรื่องแต่ดูเหมือนว่าพลเอกมิลลี่จะให้ข้อมูลต่อคณะกรรมาธิการกิจการทหารวุฒิสภาเป็นไปในทิศทางตรงกันข้ามครับ
I know, I am certain that President Trump did not intend to attack the Chinese, and it is my directed responsibility, and it was my directed responsibility by the Secretary to convey that intent to the Chinese. My task at that time was to de-escalate. My message again was consistent. Stay calm, steady, and de-escalate. We are not going to attack you. I sought to assure her that nuclear launch is governed by a very specific and deliberate process. She was concerned and made very or made various personal references characterizing the president. I explained to her that the president is the sole nuclear launch authority and he doesn't launch them alone, and that I am not qualified to determine the mental health of the President of the United States.
ถามว่าตอนนี้โดนัลด์ทรัมป์เป็นอย่างไรบ้างหายหน้าหายตาจากสื่อไปนานนะครับฝั่งของอดีตผู้นำสหรัฐตอนนี้ก็ยังไม่หายจากอาการหัวเสียแล้วก็จะย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าการเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้วเต็มไปด้วยการทุจริตแม้ว่าการนับบัตรเลือกตั้งทีละใบเพื่อตรวจสอบผลการเลือกตั้งในรัฐแอริโซนา
As a result of the Arizona forensic audit,
จะบ่งชี้ว่าไบเดน เป็นฝ่ายคว้าชัยชนะก็ตามครับ
forty-one legislators from across the nation wrote an Yesterday, we also got the results of the Arizona audit, which, which were so disgracefully reported by those people right back there, and the headlines claiming that Biden won. That Biden won are fake news and a very big lie. You know, they like it. Everything's unfounded, big lie,
จริงเขาก็ไม่ได้หายไป ไหนนะครับ
not correct.
เดินสาย
While Trump has no reason to say this, I mean, we got piles and piles of
ไปสัมภาษณ์สื่อมวลชน หลายสำนักแล้วก็มักจะโจมตีพรรคเดโมแครตอยู่บ่อยครั้งเกี่ยวกับเรื่อง
information,
ของการโกงการเลือก
affidavits by the thousands and thousands.
ตั้ง ประเด็นนี้เป็นสิ่งที่สื่อมวลชนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะครับว่าอดีตผู้นำสหรัฐกำลังก่อพายุทางการเมืองขึ้นมาแล้วก็อาจจะเป็นภัยต่อการเลือกตั้งในอนาคตด้วยนะครับคุณผู้ชมคุณณัฐฐานน่าสนใจมากทีเดียวเรียกว่าเรื่องของอัฟกานิสถานเนี่ยน่าจะเป็นไพ่ใบสำคัญที่ทำให้พรรครีพับลิกันหยิบมาโจมตีประธานาธิบดีโจไบเดนต่อไปก็ได้นะครับ
It's a disgrace.
ค่ะแต่ที่น่าสนใจก็คือการทำงานอย่างเป็นอิสระของทางฝ่ายกองทัพและกระทรวงกลาโหมนะคะที่ไปชี้แจงโดยอิสระแล้วก็ไม่ต้องขึ้นอยู่กับประธานาธิบดีถึงแม้จะเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ถูกต้องเลยครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากทีเดียวนะครับเป็นสิ่งที่สื่อหลายๆสำนักเองก็หยิบมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
ขอบคุณคุณพงศทัศน์มากค่ะ
ครับ